เอพศินแตงกวาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าครอบครัว ต้องบอกเลยค่ะว่าถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังคงติดต่อเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันสำหรับอดีตคู่รักของเอพศินเรื่องคุณวุฒิและอดีตภรรยาแตงกวาจิราพรที่ทั้งคู่ตกลงยอมหย่ากันแล้ว แต่ทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูกเพียงหนึ่งเดียว น้องเลโก้ และหลังจากเลิกกันในครั้งนั้น อดีตภรรยาแตงกวาจิราพรนั้นก็ได้ค้นพบตัวเองว่าชื่นชอบอะไร ต้องบอกเลยค่ะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่หลายๆคนไม่เข้าใจ แตงกวาจิราพรอดีตภรรยาของเอพศินที่รูปลักษณ์ภายนอกดูเปลี่ยนไปจากสาวหวานกลายเป็นสาวหล่อ ล่าสุดทางด้านเอพศินก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมแตงกวาจิราพรและลูกชายน้องเลโก้ ขณะที่ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันพร้อมระบุข้อความว่าฉลองก่อนปิดเทอมและอีกสอง แฮชแท็กโอป้า แฮชแท็กเรียนออนไลน์มันเหนื่อยเลโก้ว่างั้นครับแต่เมื่อไม่นานมานี้ทั้งเอและแตงกวาก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ซึ่งจะเป็นเรื่องราวดีๆของทั้งคู่ก็มีน้องเลโก้เป็นสร้อยทองคล้อใจไปด้วย แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้สถานะไม่ได้เหมือนเดิมอย่างที่ทุกคนคิด พอกลับมาคบกันจริงๆ แตงกวากลับเผยว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนแรกที่เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันจนไม่คิดว่าอยากจะเป็นสามีภรรยากันแล้ว งานนี้ทางหนุ่มเอยังได้เล่าเหตุการณ์ที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนคือ แตงกวาควบคุมตัวเองไม่ได้ อยากตัดผมและหนุ่มเอยังเปิดใจอีกด้วยว่า ความสุขของทุกวันนี้ของเราทั้งคู่คือลูก และอยากขอบคุณลูก ถ้าไม่มีลูกก็คงไม่มีวันนี้ แต่จุดเปลี่ยนก็คือลูกมา อย่างนั้นหรอคะ แตงกวาบอกว่าตอนเช้าอยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่าเราแพ้ท้อง แล้วเราก็นึกว่าเอ๊ะ หรือว่าจะใช่ พี่สาวที่อยู่ด้วยกันที่คอนโดเดียวกันก็รีบวงลงไปซื้อที่ตรวจมาเลย พอตรวจก็ไม่ได้กรี๊ดอะไร ไม่ได้อะไร จะแบบจ้องดูผลตรวจว่าเราจะเหม่อไปเลย เพราะตอนนั้นสิ่งแรกที่เราคิดคือถ้าเรายังไม่ได้เป็นอะไรเลยกลัว คือพี่เอจะรับหรือเปล่าพอได้รับคบกันจริงๆ ความรู้สึกของแตงกวาเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เอบอกว่ามันเหมือนเป็นหนังจบไปหนึ่ง อี พี แต่ชีวิตมันไม่ได้มีแค่นั้น แตงกวาบอกว่าพอเราคบกันแล้ว พอได้อยู่ด้วยกันจริงๆ มันไม่เหมือนตอนที่เรายังไม่ได้เป็นอะไรกัน เอก็ได้บอกมาอีกว่าแตงกวาเขาก็เริ่มเปลี่ยน บางทีเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นผู้ชาย สายตาของเขาก็ไม่เหมือนเดิม เคยมีที่เขามาบอกเราว่าป๊าจะมีอีกคนก็ได้นะ แล้วมาอยู่ด้วยกัน แล้วอยู่ดีๆเขาก็รู้สึกว่าอยากจะตัดผม แล้วพอวันนั้นพอผมกลับบ้านมาเขาก็เดินหนี เอก็บอกว่าพอผมเอามือจับที่ผมของเขามันเหมือนไฟฟ้าวิ่งเลยแหละครับ จากแขนขึ้นมาที่ไหล่ของเราเลย แตงกวาบอกว่า ส่วนเราตอนนั้นไม่มีความรู้สึกว่าไม่อยากเป็นสามีภรรยากันแล้ว ตอนนี้ก็เรียกว่าทั้งคุณเอและคุณแตงกวาอยู่ในสถานะพ่อและแม่ของลูก เอก็บอกว่าสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยก็คือผมรู้สึกว่ามีความสุข ผมมีความสุขแล้วเขาก็มีความสุข ทุกอย่างมันเกิดจากความรัก เป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีแล้วจะไม่มีลูก แตงกวาก็บอกว่าตื้นตันขอบคุณเลโก้ที่เกิดมาทำให้แม่รู้จักผู้ชายคนหนึ่งที่อบอุ่น พี่เอมาเป็นพ่อคนที่สองก็ต้องขอบคุณลูก ถ้าไม่มีลูกก็คือไม่มีวันนี้ค่ะ